เฮ้ยครั้งนี้ฉันว่าเราสีเขียวบ้างดีกว่าเพราะว่าก่อนหน้านั้นน่ะสีเขียวแพ้ตลอดเลย
โอเคสีเขียวสีเขียว ใช่
เราจะทำให้รู้ว่าพวกเราเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ทีมสีอะไรพวกเราก็ชนะเสมอใช่ไหมเพื่อน
จัดไป
ผมผมบอกเลยนะผมบอกเลยนะ
สู้
เออ
คนในห้องจะเห็นสี่คนเราเนี่ยยืนเต้นกันจนเบื่อ
ใช่พวกเขาจะรำคาญเราจนกระทั่งเขาออกไปเลยนี่ฉันไม่ยอมหรอกนะพวกเราสีเหลืองและสีชมพูจะสู้เฮ้ยนี่นี่เขามาเย้ยหยันเราดูดิดูเฮ้ยทุกคนเรา
เฮ้ย
ฮะ
สีเขียวเราต้องสมุนไพรฟาร์ม
เอาฟาร์มก็ได้ไป
โอเค
ไป
เอาล่ะครับและตอนนี้การแข่งขันเก็บผักในฟาร์มได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคร
อ๋อต้องเอาตะกร้าเหรอ
กล้าตะกร้าตะกัร้าทุกคน
บ อึ๊บฉันต้องหยิบตะกร้าทั่วไปอะเมื่อกี้ฉันไม่หยิบตะกร้าพรีเมียมเอาล่ะเรามาดูกันดีกว่าว่าทางฝั่งของสีเขียวที่เขาย้ายฝั่งมาแล้วนั้นสีเขียวจะเป็นมงคลกับเขาหรือไม่
เฮ้ย ทุกคน
เฮ้ย
สล็อตมันเติมวิ่งเร็วอ่ะ
ฉันไม่ได้เติม
แล้วทำไมนายวิ่งเร็ว
ฉันไม่ได้เติมมันเป็นมันเป็นประกายเฉยๆมันเป็นประกายรุ้ง
ใช่เปล่า
ใช่
ใช่
มันแลกได้ทุกคนจ้า
มันเป็นประกายรุ้งที่ดูสวยงาม
อ๋อเหรอ
เฮ้ยฉันลืมไปเลยว่าฉันเด็ดสีเขียวเนี่ยฉันงงไปหมดแล้วเนี่ย
<laughs>
เอาละครับตอนนี้เรามาที่ฟาร์มนะฮะ
แล้วมันเขียวไปหมดเลยเนี่ย
ทำการเก็บสีเขียวฉันไม่รู้ว่าฉันจะเก็บใบไม้ตรงนี้ด้วยได้หรือไม่ฉันจะลองเข้าไปดูด้านในฟาร์มนะด้านในฟาร์มคือไม่มีอะไรเลยแล้ววัวอะไรเนี่ยวัวไข่นมออกมากลายเป็นสีเขียวฉันว่ามันเน่าแล้วนะ
โอ้โห
นมบูด
ทิ้งไว้นานหรอก
ไอ้นี่เปล่านม
งั้นฉันฉันแยกไปอีกฝั่งหนึ่งนะฉันแยกไปอีกฝั่งหนึ่ง
นมชาเขียวมัทฉะนมชาเขียวมัทฉะ
โอเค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  ฉันว่าครั้งนี้เนี่ยพวกเราทำคะแนนมาไม่ค่อยดีนะเพราะว่าเราได้สีรุ้งมาค่อนข้างน้อยถ้าผิดจากอันเมื่อกี้นี่ค่อนข้างน้อยมากเลยอะ
ฉันได้เยอะฉันได้เยอะ ฉันได้เต็มตะกร้าเลยเพื่อน
อย่าใช้คำว่าเราอย่าใช้คำว่าเราผมกับจุ๊บแจงมีรุ้งกันเพียบ
อ๋อผมมีรุ้งสองงั้นเดี๋ยวฉันเอาการไปใส่ก่อนแล้วกันเพื่อทำ
ใช่ผมมีเยอะครับ
ผมก็มีรุ้ง
เอ๊บตอนนี้นะครับเรามาที่แคมปิ้งของเรานะครับผมและจากนั้นทำการเฮ้ยทำอาหารเพื่อสมุนไพรมาดูดิ
แต่ความลำบากคืออะไรรู้ไหม
อะไรเพื่อน
สีเขียวน้อยมาก
เฮ้ยเฮ้ยสีชมพูสีชมพูมันมาขัดจังหวะฉันอะเมื่อกี้
เฮ้ยแกล้งเพื่อนเหรอเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
อะไรอะไรอะไรนี่พวกนายอย่าคิดนะว่านายจะสามารถทำได้คนเดียวดูฉันซะก่อน
เฮ้ย
ฉันให้เพื่อนของฉันกินรอไปแล้วสีเขียวของเราตอนนี้ไม่มีคนกินเลยนะคะ Jubjang
ฮะ
กินหน่อยกินหน่อย
ได้
เดี๋ยวพี่ทำตรงนี้เอง
โอเคจัดไปฉันกินเอง
ไป
ผมลืม
กินแบบตะกละที่สุดเท่าที่ทำได้
งำ
จะบอกว่าด่านเนี้ยดูของยากมาก
ใช่เพราะว่ามันเป็นสีเขียวหมดเลยแล้วเราดันเป็นสีเขียวด้วยไง
ใช่
เราดันเลือกสีเขียวใครที่เลือกมันนี่
โหมันเป็นความลำบากของพวกเรา โอเคครับผมตอนนี้จุ๊บแจงกินแบบมุมมาม่านะคะเรียกได้ว่าเป็นชูชกทีมเขียวเลยทีเดียว
อยู่ไหนวะเนี่ย
โอ้ยฉันฉันไม่รู้จักอิ่มมาบอกเลย
ผมว่าผมหาสีเขียวไม่เจอแล้วนะ
เฮ้ย ทำไปเรื่อยๆมือฉันเป็นระวิงแล้วตอนนี้มือฉันด้านไปแล้วการล้างผักแล้วก็การซอย
เหมือนหมดแล้วอะ
หาเขียวยากมาก
ใส่เรื่อยๆเราใส่เรื่อยๆ
หมดหมดแล้วเหรอเรา
เดี๋ยวมันงอกขึ้นเรื่อยๆ
พี่ไม้
เจอแล้วหนึ่ง
พี่โม่เดี๋ยวมันงอกงอกขึ้นเรื่อย
หน้าที่ของนายทำอาหารต่อจากฉันดิ
ๆได้เลย
ครับ เราต้อง
รอ
อะโวคาเด
ผัดกันในการไปเก็บของนะครับผม
ไม่เวลามันจะหมดแล้วนะ
ตอนนี้ ฉันเริ่มจากการทำเอ่อ
มันก็นำนำอยู่นำอยู่
เก็บเป็น บวบนะอันนี้อะไรอะมะม่วงเหรอ
เร็วเร็วเร็ว
อ่าพริกพริกหวาน
เอามาเพิ่มเร็วเอามาเพิ่มเร็วเราเรานำอยู่
อ๋อพริกหวานพริกหวานโอเค หูยสีชมพูเอาไปเพียบเลย
เราเพิ่มเราเพิ่มเราเพิ่ม
ฮ่าฮ่า
มันกินไม่ทันหรอกมันกินไม่ทันหรอก
ได้
ถูก
โอ้ดูสีเหลืองดิ
สีชมพูที่ไหนนี่เป็นสีเหลืองอย่า เฮ้ยทุกคนสีเหลืองตั้งเบ้อเร่อเลยเหลือยี่สิบห้าวิเหลือยี่สิบห้าวิ
มันมาอะไรกินตอนนี้ไม่ทัน
ฉันได้แค่สองอันน่ะฉันได้แค่สองอันเองสีเขียว
เอาไปวางเลยไปวางเลย
เร็วพี่
พอแล้วพอแล้ว
มันยังไม่กำเนิด
เร็วพี่
วางเลย วางเลยวางเลยเพราะว่ามันสิบห้าวิแล้ว
จะทำเองจะทำเอง
โอเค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 
อันเดียวมีอันเดียว
ใส่นะวางนะ
วางเลยครับวางเลยครับ
ไปพวกเราทำ
เดี๋ยวผมโซเอง
ซอยเลยซอยเลยซอยเลย
วับ วับ
เฮ้ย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 เจ็ด
โอ้ยยังไงก็ชนะวิน
หก
โอ้โห
ห้าสีเหลืองทำไมไม่
ไอ้สีเหลืองนั่นไม่วาง
ยืนเฉย
เอามาใส่เล่าโอ้ยไม่
ครับพี่
ฮ่าฮ่า
ยอมวาง
ๆสี ดู
อ๋อแล้ว
ฮ่า
ดู
ก็กินไม่ได้
วู้ฮู้
เอ้ยบีบอยไปเลยดิครับบีบอยให้โลกมันรู้
แหม
ยาฮ
งอู หมุนตัวว่ะ
พวกเรามาลองเล่นแบบนี้ดูปะล่ะแบบสองคนน่ะเพื่อนมา
อ้าว
เราแบ่งทีมกันแบบสองคนเพื่อดูว่าศักยภาพของใครเนี่ยที่ทำให้ทีมของพวกเราเป็นจุดอ่อน
แล้วใครอยู่ใคร ใครอยู่กับใครอ่ะ
เฮ้ยชา
อ่ะไม้
มาจุ๊บแจง
โม่มาอยู่
ไม้
มา
กับผมเนี่ยเหรอ
ไม้มากับผมม่วงมา
แบ่งชายชาย
จุ๊บแจงแดง
แดง
หญิงหญิง
จุ๊บแจงแดง
แดงแดงมามามา
อ่า
แดงแรงฤทธิ์ตอนนี้นะครับการแข่งขันของเรามีการ split คนออกไปนะครับพี่ไม้อยู่กับพี่ชาโบ Jubjang อยู่กับเออสล็อตนะครับแล้วก็มีสีเขียวที่อยู่คนเดียวอย่างโดดเดี่ยวฉันคือลอลี่ค่ะสีเหลืองนะครับผมมาด้วยหัวโลน
ด่าอะไรครับด่าอะไรครับ
ด่านอะไร
ขอเป็นด่านพิซซ่าแล้วกันครับ
มา
เฮ้ยเราทำพิซซ่ากันสองคนนะ Jubjang
เอออย่าลืมนะพี่สีลุงนะโอ้ยแต่พี่เก็บสีลุงไม่ค่อยได้เลยอ่ะพี่แป้ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าดูถูกกันมากเกินไปเฮ้ยทำไมมันไกลขนาดนั้นอ่ะ
โอ้โห
เอาละครับผู้เข้าแข่งขันทุกคนนะครับใช้รถที่เราเตรียมมาให้ได้เลยนะครับ
ทำไมเราแบกกระเป๋าไว้เลย
ไปแล้ วเตอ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 
เฮ้ยมีรถด้วยเหรอ เฮ้ยมีรถด้วยเหรอ
เตอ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 
ไปพี่แป้งพี่แป้งไป
เฮ้ยมีรถด้วยเหรอ
ฉันมาแล้ว Jubjang
เอามาจากไหนวะ
ไปแปลสีลุงแปลสีลุง
โอเคสีรุ้งอยู่ในอยู่ในการจัดการของพี่หมดแล้ว
เฮ้ยคุณมีเวสป้าใช้ด้วยเหรอ
เออแน่นอน
ไอ้ยะ
เอาละครับมาตอนแรกเก็บสีรุ้งไปก่อนเลยนะฮะทางฝั่งของสล็อตตอนนี้ฉันรู้สึกว่าสีรุ้งเหมาะกับพวกฉันมากที่สุดอะไรอะไรอะไรเฮ้ย Jubjang พี่ได้สีรุ้งมาห้าหกอัน
จะได้มาเพียบเลยพี่
เฮ้ยเพียบมากโดนัทโดนัทบรอกโคลี่โอ้โหวัตถุดิบของเรามีแต่วัตถุดิบแบบพรีเมียมทั้งนั้น
เฮ้ยพี่โมมันเอาสีลุงไปโคตรเยอะเลย
เฮ้ย อย่านะพี่โมอย่าริอาจที่จะมาเอาสีรุ้งของพวกเราไป
แกไม่รอดแน่สล็อต
ไม่มีทางไม่มีทาง
โหพี่ไม้เต็มกระเป๋าเลยสีลุงอ่ะ
เอาล่ะมาดูดีกว่าว่าวัตถุดิบของเราเนี่ยในการทำพิซซ่ามีอะไรบ้างอย่างแรกเลยก็ต้องมีนี่ครับผมซอสซอสมะเขือเทศกับน้ำเอาไว้บริการจุดลูกค้าด้วยนะน้ำที่เราใช้ก็จะเป็นน้ำแดงเฮลซ์บลูบอย
อ๋อ
แล้ว
โหสี
รู้สึก
ก็พวก
แดง
ไม่ค่อย
พืชผักต่างๆห้ามลืมเด็ดขาดนะฮะ
สีแดงนี่สวยมากอ่ะเพราะว่าแบบเนื้อก็คือแบบเหมือนเนื้อสดอ่ะ
ใช่
กลับดีกว่าไหมมันหนึ่งนาทีแล้วนะ
เฮ้ยแล้วนี่อะไรอ่ะพี่โม่พี่โม่มาดูนี่ดิเขามีหนังยางรัดแกงให้เราด้วยอ่ะ
อ่ะผมอยู่
ไปแล้วจ้าแวน
ผมอยู่ร้านแล้วอ่ะ
นี่
บรึน
โอเคกำลังไปกำลังไปกำลังไป
เอาละครับเฮ้ยนอกจากกินของคาวแล้วมันก็มีของหวานนี่พิซซ่าพิซซ่าถ้าเกิดว่าฉันเป็นคนพัฒนาเกมนี้นะฉันจะให้เอาไอ้ตัวแบบที่ของที่เราเก็บมามาฟาดเพื่อนให้ตายได้
เฮ้ย
พี่กลับมาทำเร็วพี่แป้ง
ทำไม
ดูเวลาดูเวลาต้องทำแล้ว
ไปแล้ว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 
มัน
ไป
ไม่กลับแล้ว
รอบสุดท้ายแล้วชมพู่
เหลือเวลาอีกหนึ่งนาท
เหลือเวลาหนึ่งนาทีครับ
ี
ฉันและ Jubjang จะต้องเป็นราชาแห่งการกินจุ
กินกินกินพี่แป้งกิน
ให้ได้เลย นี่ฉันไม่ไม่จะไม่กินแบบธรรมดาด้วยฉันยืนกิน
เฮ้ย
กินธรรมดาโลกมันไม่ค่อยจำเท่าไหร่จะบอกว่าฝั่งของพี่ไม้กับพี่โม่เนี่ยค่อนข้างจะแบบช่วยกันกินนะคือเขาลุมกินมากเลยดูดิโ
กิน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 
เร็วเร็วเร็วยี่สิบวิพี่แป้งกินเร็วเร็ว
ห
เฮ้ยเฮ้ยยังไง
<laughs>
พี่
ฉันเริ่มจะ
ยังไง
กินช้าเกินอ่ะ
กินไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยไม่ไม่ไม่เราเรา
พี่กินช้าเกินไปอ่ะพี่แป้ง
เฮ้ยเราไปกวนดีกว่าเราไป
เราไม่
แจงช่วยกิน
เราไม่ต้องไปเอาแล้วนี่นี่นี่เราเราขับ
กวนดีกว่า
อย่ามายุ่ง
มา เราขับมาวนล้าน
พี่ไม้อย่ามายุ่ง แจงทำต่อไปแจงทำต่อไป
จะทำอยู่พี่ กินเข้าไปกินเข้าไป
แปด เจ็ด หก
เชิบเชิบ
ห้า สี่เฮ้ยเอา
เชิบเชิบ เชิบเชิบ
อย่ายืนทับอย่ายืนทับ
โอ้โห โดนแกล้งอ่ะทำไมต้องแกล้ง
สองคะแน น
โอ้โห
คนอื่นอ่ะนิสัยไม่ดี
พี่โม
เพื่อนๆที่ดูอยู่นี่ก็จำไว้นะคะว่าเวลาแกล้งเพื่อนอ่ะคือเพื่อนที่นิสัยไม่ดีไม่ควรทำนะครับ
ไง
ครั้งนี้เราจะสุ่มสลับตัว พี่โม่ไปอยู่กับฉันพี่ไม้ไปอยู่กับ Jubjang ไป
แจ้ง
โอเค
พวกเรา
สีอะไร
สีอะไรสี
สี
พี่ไม้
อะไร
ส้มสีส้ม
สีม่วงพี่ไม้สีม่วง
สี
โอเค
ม่วงอะไรม่วง
ส้มศึกแห่งศักดิ์ศรีฉันรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่นายชนะมาเมื่อกี้คือเป็นพี่ไม้คือจุดอ่อนใช่ไหมพี่โม่นายคือ จุดเด่นเฮ้ย
ฟ้ามีแล้วโอ้โหด่านยากเลยนะเนี่ย
เอาละครั้งนี้นะคะแป้งหยิบพี่ชาโม่มาค่ะเพราะเชื่อว่าพี่ชาโม่จะเป็นตัวแปรสำคัญในการที่ทำให้พวกเราเดี๋ยวชนะได้อย่างแน่นอนพี่โม่สู้ๆสีส้มจงเจริ
ผมเนี่ย
พี่ไม้สีรุ้งสีรุ้งพี่
ญ
เอาแต่รุ้ง
ไม้สีรุ้งมา
เอาแต่รุ้งก่อนพี่โม่แต่รุ้งก่อน เห็ดรุ้ง มะเขือยาวรุ้งดอกไม้รุ้งเฮ้ยดอกไม้รุ้งโดนขโมย เฮ้ยแอปเปิลรุ้ง แอปเปิลรุ้ง
แครอทลุง
เฮ้ยเฮ้ยแกได้แครอทรุ้งด้วยอย่างนั้นแหละ
ส้มกับเหลืองเหมือนกันมาก
พี่ไม้พี่ไม้แจ้งกลับไปทำก่อนนะ
เออจริง
ไปเลยเลยทำทำทำทิ้งเลย
เฮ้ยไอ้ Jubjang เอาไปทำเหรออ๋อได้พี่โมฉันกลับไปทำก่อนนะฉันไม่ยอมให้ Jubjang มาโดดเด่นกว่าฉันหรอกนะ
ไปเลย
เอาแล้วเต้
กลับไปเลย
อุ้ยทำไม Jubjang มันได้เยอะจังอะ
ไม่อ่ะ
อุ้ย Jubjang มันทำไปเยอะมากอะ
โอ้
ฉันว่าพี่โมคือจุดอ่อนแล้วล่ะเกมเนี้ย
ทำไมอ่ะ
ขอโทษนะคุณดูคุณดูลุงในนี่ผมด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเออเอาลงมาลงมาลงมา ฉันเองฉันเองดูพี่ไม้ดิมือเปื่อยไปแล้วนะมือเปื่อยไปแล้วนะ
เฮ้ย ผมได้ลุงมาห้าหกอัน
เอาละครับตอนนี้พี่โมไปเอาของมาเพิ่มนะคะแล้วก็
ทำดีกว่า ผมว่า ทำดีกว่า
ไม่รู้ว่าจะสามารถกินทันหรือเปล่านะไปกินสักหน่อยนึงแล้วกันกินสักหน่อยนึง
พี่ไม้ไปเอาเพิ่มเลยแจงทำเอง
เฮ้ย
โอเคโอเค
เขามีการไอพี่โมพอรู้ว่าพี่ไม้ไปเอาเพิ่มตอนนี้พี่โมเริ่มกินแล้วฮะเริ่มกินแล้วเริ่มซวบเริ่มซวบ
สวบละสวบ มันเหมือนจริง
อ่าเลมอนเลมอนนะคะผมอุ้ยนี่ส้มโอส้ม
<laughs>
สิบเก้าวิอ่ะ
โอ ฉันเอาส้มโอมาเพียบเลย
ฉันเอาเพิ่มฉันเอาเพิ่มฉันเอาเพิ่ม
สี่สิบห้าวินาทีนะพี่โม
หมดแล้วกินหมดแล้ว
โอเคโอเค เอาเพิ่มสักประมาณเอ้ยนิดเดียวพอนะฉันว่านิดเดียวพอ เฮ้ยตอนนี้สีสีม่วงกับสีนี่มันคล้ายๆมันเท่าๆกันพี่ว่ารีบกินรีบทำ
พี่ไม้พี่ไม้กลับไปทำเลยพี่ไม้กลับไปทำเลยพี่ไม้กลับไปทำ
โอ้ มันเก่งว่ะ
ทำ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 
พี่ไม้มาพี่ไม้มาไอ้พี่ไม้อะไรเนี่ยทุยพี่โมพี่โมมาทำก่อนพี่โมมาทำก่อน
มัน แป๊บนึงแป๊บนึง
เร็วพี่ไม้ยี่สิบ
ทำอยู่ทำทำอยู่
กลับ
สี่วิฉันกลับแล้ว
กลับแล้วกลับแล้ว
เร็วเร็วรีบมากินก่อนมันกินไม่ทันหรอกมันกิน
กลับแล้วกลับแล้ว
พี่ไม้แล้วพี่ไม้แล้วพี่ไม้ทำกินแล้วพี่ไม้กินแล้ว
ไม่ทันหรอกเร็วเร็ว เร็วพี่โมเร็วเร็ว เร็วพี่โมไปไปไม่กินไม่กินไม่กิน
กินแล้วกินแล้ว
เอาละครับตอนนี้สีม่วงกับสีเขียวนะครับเอ้ยสีม่วงกับสีส้มกำลังระห่ำกันนะครับระห่ำไปเรื่อยๆครับระห่ำระห่ำเร็วพี่โมเร็วพี่โมเร็วพวก
กินเลยพี่จะทำอยู่จะทำอยู่
เอ้ย
เราเร็วไปกิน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 
เอ้ย
โอ้โห
โอ๊ย
สี่คะแนน
อะไรวะ
ไง
ยาฮู
ฉันว่านะใครที่ไม่ได้จับคู่กับนายเนี่ยชนะหมดแหละ โอ้โห ด่านสุดท้าย
มาสามัคคีชุมนุม
สีดำไหมสีดำ
เฮ้ยเอ้ยสีดำ
ดำ
สีดำไหม
ก็ได้นะสีดำมันเด่นดีนะ
เออผมว่าเด่นดี
มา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 
เราจะไปที่ร้านซูชิครับผมแผนของเราคืออะไรแผนของเราตอนนี้
รวมกันเราอยู่ไง
เอาเอารถก่อนเร็วเร็วเร็วเอารถแล้ว
เอาแผนของเราเอารถเหรออ๋อ
พี่พี่ดูความฟุ้ง
เอารถเร็ว
ได้ได้ได้
ฟิงด้วยดูความฟุ้งฟิงของแจง
ผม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 ไปทางซ้ายผมไปทางซ้ายใครไปทางขวาคุณปาง
เฮ้ยฉันก็มีความฟุ้งฟิ้งเหมือนกันอ่ะนี่สี
ผมขวาผมขวาผมขวา
งั้นแจงกลางแจงกลางแจงกลาง
เหมือนกันเหรอ อ่าฉันอยู่ริมขอบแล้วกัน
สีรุ้งมาก่อนเลยจ้า
อร่อยแบบริมริมอร่อยแบบริมริม อุ้ยตอนนี้ฉันเอาน้ำดื่มแบบรุ้งมาแล้วนะเพื่อนๆ บอกเลยน้ำดื่มรุ้ง
หมดแล้วหมดแล้ว
รู้สึกว่าคนที่เขาขายของซูชิเนี่ยเขาจะบอกว่าเราเลือกวัตถุดิบแต่สีแปลกๆสีประหลาดๆทั้งนั้น
เออจะบอกว่าแป้งสีดำมันเด่นจังวะ
ใช่ใช่ใช่
เดนเดน
โคตรเด่น
สีดำของเราเด่นมากดูดิ
อย่าลืมหยิบขนมหวานมาด้วยนะ
ผมเจออะไรรู้ป่ะ
โอเคโอเค
อะไร
อะไรอะไร
ออมออมเล็ตดำ
จริงเหรอ ไม่หรือเปล่าเชฟน่าจะเป็นเออเชฟฝึกหัดเองจ้าพอดีว่าทำแล้วมันดำนะจ้า
โอ้โห
โหเชฟทำไมนายเป็นแบบนั้นล่ะ
เฮ้ย เพื่อนฉันกลับก่อนนะ
กลับเลยกลับเลยครับสี
กลับกลับเลยกลับเลยกลับเลยตอนนี้สีดำ
หมดแล้ว
สีดำตอนนี้คือไม่สปอนแล้วนะ
เกลี้ยง เกลี้ยงละเกลี้ยงละ
หมดแล้วหมดแล้วไปไปไป
ฉันบอกเลยนะว่ารอบนี้พวกเราปาไปสองร้อยแน่ๆอะ ชัวร์
กิน
ทำครับทำ
โอเค พวกนายกินกันไปก่อนนะฉันจะไปหาของเพิ่มแล้วฉันจะเอารถเข็นไปแซะชาวบ้านด้วยอ่ะ
ทำครับทำ
เป็นคนนิสัยไม่ดีเฮ้ยสีชมพูอย่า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  เออนิสัยไม่ดีเลยสีดำอ่ะเอ้ย
เฮ้ย ผมว่านะรอบเนี้ยไม่ขนามือ
สีเหลืองอย่า อย่านะอย่าอย่าไปไอ้สีดำกลั่นแกล้งเพื่อนค่ะ
กินแล้วพี่กินแล้ว
ฉันว่าฉันต้องวางยามาละ
ฉันว่ายังไงเราก็ชนะนี่ฉันชิลมากเลยนะฉันกินแบบอร่อยอร่อยอ่ะ
เออสีเหลืองเริ่มทำแล้วนะ
อุ้ย
หมด
คะ
คะแนน
สี
ไปเอาไป
หมด
ส้มนี่ตั้งใหญ่มากนะทุกคนสีส้มสีส้มยังไม่มีใครกินนะ
เอาเพิ่มไปเอาเพิ่ม
ขอโทษนะของหมดแล้วอ่ะเวลาเหลือตั้งเยอะอ่ะ
เฮ้ยหมดแล้วเหรอเดี๋ยวฉันเอาช็อกโกแลตไปเผื่อละกันเอาช็อกโกแลตใส่ในแกงกะหรี่มันน่าจะทำให้หวานแล้วก็หอมอร่อยขึ้นนะน
โอ้ย
แป้งกลับเลยครับแป้งกลับเลย
ะ
ฉันพูดตรงๆนะยังไงรอบนี้เราก็ชนะอยู่ดี
ครับสี่สิบวิ ใครไม่ได้ทำหน้าที่มาช่วยผมขวางคนอื่นหน่อย
เฮ้ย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  นี่นายเล่นพักเล่นพวกเหรอ
เฮ้ย ไม่ให้โอ้สิบวิชิวๆแล้ว
วู
มาครับมาครับ
เอาอะไรมาแพ้
้
ทำอาหารไปเรื่อยๆครับ
ฉัน
เอาอะไร
ผ่าน
ขวางฉันขวาง
มาเท
ไปเรื่อยๆกับคะแนนเก้าสิบกว่าเอ้ยพี่โมไปขัดขวางเขาไปขัดขวางเขาแล้วไปไปไป
คนนี้ โอ
เฮ้ยเฮ้ย้เฮ้ย
ยังก็ไม่ทันสองวิสองวิ
โอ้โห
วู้ฮู้
ไปได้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 ไปไปไป
ห่างตั้งยี่สิบ
ชูกาชูการุนชูกาชูการุน
ฉันบอกแล้ว เรามันทีมปีศาจ
ชูกาชูการุนเอาล่ะค่ะทุกคนก็เป็นยังไงบ้างคะวันนี้เนี่ยชอบกันหรือเปล่าสำหรับการกินอาหารตามสีนะคะพวกเราเนี่ยแบ่งทีมกันแบบหูยทั้งสี่คนสองคนด้วยนะแล้วก็รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยมีเทคนิคยังไงนะใครที่ชอบแบบนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะคะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะไว้ครั้งหน้าถ้ามีแบบไหนเนี่ยมาอัปเดตอีกพวกเราจะมากินตามสีกันแบบนี้อีกนะ
จัดไป
เย
เย้้
แต่ว่านายต้องไปเสริมดวงนะสล็อต
งั้นไปแล้วนะบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
นายต้องไปเสริมดวงด่วน
ย ขี่รถเข้าไปในร้านเลยได้ไหมอ่ะ
เออเออไม่ได้อ่ะโหเจ้าของร้านนี่แบบขี้งกอ่ะไม่ให้ฉันเอารถเข้ามา
โอ้ ยน่าเสียดาย เออ
ใครเขาจะให้